เสียงอะไรน่ารักที่สุดคะเพิร์ธ
เสียงชิมอนฮะ
ขึ้นมาดีขึ้นมาดี
โอ้สิโอ้โหน่ารักเลย so cute so
โอคิว โดดหนึ่งสองสามสี่สี่ สี่สี่
โอ้ยพี่ชิมอนอยากจะใส่ยังไง
ยังไง หนึ่งสองสาม ครบแล้วห้าครั้ง
ฉลาด
ไม่ใช่หัวใจในสายลมจะเป็นอะไรคะชิมอน
หัวใจใน ธนพลครับหัวใจในธนพลครับ มาเริ่มที่เพิร์ธ
เฮ้ยผมเลย มาด้วยเลยแล้วกัน
โอเค
เอ๊ หวานเจี๊ยบ
มีแต่ใจที่บริสุทธิ์ให้ไปครับ ที่รักพี่ชายมาก
มอบคืนให้เช่นกันครับประทับใจแรกเท่จัง
ๆน่ารักครับ เอ่อหวังแปะก๊วยครับ
หวังแปะก๊วย
ครับผม น่า น่ารักเหมือนแปะก๊วยเหลือง
แปลว่าชิมอนใช่ไหม แปลว่าอ้าวไม่ได้ชื่อเหรออ๋อชื่อจริงๆชื่ออ๋อจริงๆชื่อชีเหมิงแต่ความหมายก็คือน่ารักชีเหมิง
ๆครับไปเปลี่ยนเป็นชีเหมิงแล้วครับ
มีครับ
มีครับ ประเทศจีนครับ
ไปด้วยครับ
ไม่
ยังไม่
เคยเลยครับครับ ไม่ใช่ ไปปักกิ่ง ชั้นสามสิบครับ จิม เอ็ม ที วี ฮะ